ชูใจเฮนั่งก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็มาดื่มแล้วนะคะ ทุกคนก็กำลังแต่งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่มีน
อันนี้
ตื่นจากโมงค่ะนี่มาแต่งหน้านี่
อ่า ท่านนี่นอนตัวพี
ว้ายท่านได้นอนพะนะโอ้ย
ตามไปสามสางหรือสามคนอันนี้ อันพูดอันนั้น
อายฟุก
ลูกค้ากับท่านนี่นอนค่ะสร้างกับท่านนี่นอนค่ะ
มีแต่คนบ่สวงแถวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ชุดคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่าใส่ใส่ถุงเท้าลำเรื่อง
มี มีกล่องค่ะ แต่ว่าเขาก็เลยต้องใส่เอาเครื่องสำอางที่แพงๆขึ้นมาแต่ว่าไหนบ่มีกล่องเอาเครื่องสำอางถูกๆขึ้นมา
หนาขึ้นนวลอุบหุบดีแท้ไอาย
สวยบอเออได้อยู่ดีเนาะ
กึ่เดียว ได
คือไส้เทเบาๆถ้ารีบถึงก็จบเลยได้นี่เพราะว่าเป็น
้ อืม
คอนเสิร์ตจ้าไม่ได้เป็นลำเลียงกันลำเลียงกับสิติดคนตา
โอ้ย
กรีดอาย
แบบนี้แหละลำเรื่องแค่ติดขนตาขึ้นเลย
เพราะว่าคันปกติงานแท้ก็ก็บ่ได้แต่งคักมานี่
แม่นค่ะ
ปัดจะเปลี่ยน ทูทูทูเลยกันแล้ว ปัดจะเปลี่ยนขึ้นคือจบ
กันเลยนะ
อ่ะคือแต่งโดดเนี่ยแต่งบุษายนั่นน่ะ แต่งให้มันยิ่งคือสามนาทีนึง
อุ้ยมียิ่งมันหูจากดีว่าทีเป็นในผู้ชายมันในกูแต่งแบบมียิ่งมาไก่บอกกูเขียนคิวขึ้นมียิ่งมาเขียนคิวผิดว่า
เขียนคิวกงกง
โอ้เขียนคิวผิดก็เลยอันนี้ไป
สวัสดีค่ะพี่ไบโอ
สวัสดีค่ะ หลอกลวงเมคอัพสวัสดีค่ะ
อ๋อมันถ่ายโปสเตอร์นี้ไม่ได้มาใช้บริการหลอกลวงเมคอัพเลย
อ่า กลัวน้องชูใจไม่ทันค่ะ ก็เลยแบบว่า
ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ
ลูกค้าเยอะมาก
หลอกลวงเมคอัพกับทรมานเกษาลูกค้าเยอะมากเลย
ประมาณสิบเจ็ดคิวค่ะวันนี้ขอบคุณลูกค้านะ
สิบเจ็ดคิว
ของอ่าทีมงาน อันไต่ดาว สาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกทีมน้องไม้ไต่ดาวสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาแล้วเซมเปิลมาไปไหนอะ
ครับสวัสดีครับเสื้ออะไรอ่ะโอ้ยดีเลยพอเจเอาเอาเอาจังหน่อยนะลูกเอาจังหน่อย
เอาจะน้อยจะน้อยเซมเปิลมึงอะ
แมนแมนแมน
ก่อนก้าวขึ้นเวทีก็มีเรื่องให้คิดมากมาย
อืม
แต่ต้องกองมันไว้ตรงนั้น เพราะอาชีพเรานี้ มีชื่อว่าหมอลำ อกสิช้ำน้ำตาสินอง ก็ต้องกองไว้หลังเวท
อ้าวฟังแล้วปุ๊บอีตั้งซิงเกิลวางไหน
ี
ที่ขึ้น อหย่างดี รออ้ายมาแทงหลังเวที
เอออันนี้นะ
อืม
น้องรอปี้ รอปีหลังห่านเนาะ
โอ้ย
เออ
เออ รอปีหลังห่าน เอามันฮะ
เฮ้ย
มันอยู่เนี่ยเพียงบ้านได้
ยังดีพี่น้องใจเย็น
ได้แต่ว่ารอแทงหลังเวที
สวัสดีค่ะ พี่โน้ตพี่จี
รออายมาแทงอะไรอยู่หลังเวที
น มือพี่จีนงามแฮง
อายกระแทง อีหยังก็อายกระแทงเสะอายกระแทงดีหอดหลังเวทีแทงเอาแทงเอา
อุ้ย สวย เอา
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูเปิดช่องแล้วนะคะ
คือเป็นไร เป็นไรเปิดกล้องใส่กัน ฝากช่องน้องชูใจด้วยนะคะ ทุกคนเข้าไปกดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะชูใจลำเพลิน Official นะคะ
น้องชูใจเราเปิดแล้ว
เอาน้องยังเอา
เปิดกล้องใส่กันแล้ว
น้องยังเอาอายเลยบ่แทง
กำลังว่าจะไปซื้อข้าวไป
ไปค่อยๆ
ไกลไกล
สวัสดีจ้าบักหลามานา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครแต่งหน้าให้สวยมาก
พี่คุกแต่งให้สวยไหม
นางร้าย
คู่ควรเฮนูเนี่ย
แปลกตาดีนะ โอเค
ค่ะเอ้ย คือรอแท้
รออยู่บ่
รอ วันนี้ใส่ชุดอะไรชุดขาวเหรอ รอ
คือปฏิบัติธรรม
แต่ว่าพี่บออันพี่บอได้ถ่ายอันชุดคอนเสิร์ต
ทำไมอะ
บ่อันบ่มีบ่มีชุดใหม่
สุดเก่ากับทายเลยบอข่อยก็ยังเอาสุดเก่ามาทาย
ชุดเก่ามันใส่แล้วมันอ้วนแหมหนูเลยบ่อยากใส่
บอกเกี่ยว
แขนใหญ่
บอกเกี่ยว
ชุดหลานผู้ดีแล้ว
หนูไม่รู้หนูบ่ได้คุยกับเพิ่นไว้ไหมค่ะ
ไม่เกี่ยวกับสุดเหรอ
อันอันนี้ก็คือ
ลองโทรไปถามเผื่อได้
อุ๊ย
ก็เข้าไปเอาโอ้ยเบิดมือเสื้อผีไทยรูปเบิดนี่เอาเขาไปเอายังทัน
เพิ่นจะมาทัน เพิ่นจะมาทัน
สิบ่ฮอดยามแลงพู้นบ่
เออ
ดึกพู้นเดะ
อืม
ลองโทรหาผู้บีเบิงเพื่อได้ถ่ายชุดคอนเสิร์ตก็จะได้เป็นรูปโปรไฟล์เจ้าของ
ทุ่มสองทุ่มเขาเจ้าก็ยังถ่ายอยู่เดะ
แมน
เอหลี
แมน
ลองโทรถามผู้บีเบิงเผื่อเรามีชุด
อ๋อค่ะ แต่ว่าพี่บอมพี่แบมเอ้ย
แป๊บเดียวก็ไปเอาแป๊บเดียว
จากราคาเรามาสอบให้เลย
อืม ผู้ใดสิพาหนูไป
ถ่ายนี่เบิดมือนี่บ้านในเริ่มถ่ายอยู่นี่ ไปตอนนี้กระท่าน
มาน่าไปอันไหนก็รู้ทุกวัน
ถ้าสั่นหาเราส่งแก็บมาก็ได้
อุ๊ย
ออกค่าแก็บให้เราก็ได้
วังมือก่อนก่อนนั้นบังครับไปให้เอมมี่ปัจจุบัน
ส่ง Grab ได้อยู่บ่คะ
ลองถามลองถาม
รับเพลง
เป็นไง
ถ้าเจ้าของอยากได้รูป
เก็บคำพอใส่กระเป๋าครับฝากติดตามด้วยนะครับเด้
ชุด เป็นโปรไฟล์เจ้าของจังสิ
อ
เอาฝากพี่น้องแฟนคลับ FC
หนูก็อยากได้อยู่ค่ะ
ฝากติดตามน้องมานาและครับทีมงานสารพีรันแพรทุกทุกคนด้วยนะครับ
ทักหาคุณบีเบิ่ง
โทรไปเลยได้ไหม
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะ
อุ๊ย
เออ
ครับ
เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ
ไปอ้อมหัวมาเพิ่นเอาประสาท
เพลงหยังเกาะ
เก็บคำพอใส่กระเป๋า เก็บตัว cover ไป
อืม
พร้อมค่ะ
เนี่ย
คันเขาให้ร้องหวะ
ให้ลอง
เอาเนื้ออันวางเลยเนาะแซมเปิลเบิ่งจักหน่อย
ขออันอันหลังคาหลังคาเรือนรั่วได้บ่
อะไรได้
ขอท่อนนั้นล่ะ
ฝาเฮือนเป็นตอปวกจอผุลงสุปี หลังคามุงสังกะสียามฝนตกมา มีแตะมองหัว
อุ้
อืม
ย
ปักคางไม่มา
เนื้อหาเพลงกินใจบักคักนะคะหนูฟังมือแรกมือนั้นหนูไห้เลย
เป็นเนื้อเพลง ไห้เลยติ
มือใด
ไห้ไห้อีหลี
มืออะไรเขานั่งน้ำกันอ่ะบ่
แม่นมือที่ว่า อันพ่อโจเอิญเฮาไปนั่งน้ำกันหลายๆคนปานลูกคอก
เออ แมน
เนื้อเพลงซึ่งซึ่งมากๆเลยนะ
แม่น แม่นค่ะ
อืมขอบคุณครับ
เป็นเนื้อเพลงที่กินใจ ซึ่งมากๆเออ
แต่งจากชีวิตจริงนะครับ
หนูนั่งไห้บ่
อาจารย์ได้แต่งให้อาจารย์ได้แต่งให้
ปังๆ เด้อล่ะเด้
ชูใจนั่งไห้
โอ้
อ
อาจารย์ได้แต่งให้
พ่อทนายเอครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ผู้เขียนบทขอบคุณพี่สาวด้วย
สุดยอดสุดยอด
สู้ๆคือกัน
ค่ะ
เด้อ
เป็นดาราซองให้ก่อนซองนี้
ได้ฝีมือ
เอาฟังฟังเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณครับ
นี่คือผลงาน
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
พ่อ
เพลงซิงเกิลแรกของน้องมานาพี่
ไว้แค่นี้นะคะวันนี้ก็
แมน
น้องครับ
ยังไงคะมาหาอัน
ครับ
เก็บยังก็
ทายบรรยากาศ
เก็บคำพองใส่กระเป๋าครับ
ช่วงแต่งตัวของพี่ๆ
เก็บคำพองหอใส่กระเป๋า
แมน
อ่าลอง
น้องๆ
อย่าเพิ่งยางมา
เพลง
ศิลปินในวงนะ
ติดตาม
พี่
คะ
น้องมานะ
พอ
อย่าเพิ่งยางมา
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนพี่น้องครับ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
เป็นศิลปิน อีกคนหนึ่งที่มี